เสียงที่เพื่อนๆกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์หูฟัง Beyerdynamic mmx หนึ่งห้าศูนย์ เป็นหูฟัง gaming ไมค์เทพคุณภาพเสียงระดับสตูดิโอสำหรับการเล่นเกมบอกเลยฮะโหดจริงๆ เพราะว่าแยกทิศทางเสียงได้ชัดเจนมากไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้า เสียงกระสุน หรือเสียงเอฟเฟกต์มาเต็มฮะทำให้เราเนี่ยได้เปรียบในการเล่นค่อนข้างเยอะ ส่วนการใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลงเสียงใสกลางชัดเบสเนี่ยมาตรฐานฟังเพลินๆทั้งวันสบายๆฮะเรื่องไมโครโฟนก็ไม่แพ้กันเพราะว่าใช้ไมค์เป็นแบบคอนเดนเซอร์ Meta Voice สามารถถอดได้รับเสียงชัด ลดเสียงรบกวนรอบข้างได้ค่อนข้างดี แถมยังสามารถปรับองศาได้ตามต้องการด้วย และก็จุดที่ผมค่อนข้างชอบอีกอย่างก็คือ Control Wheel ใช้งานค่อนข้างง่าย ไม่ว่าจะหมุนเพื่อปรับเสียงกดหนึ่งครั้งเพื่อเป็นการ mute ไมค์หรือถ้าเรากดค้างเนี่ยก็จะเป็นการเปิดโหมด Augmented Mode ทำให้เราเนี่ยได้ยินเสียงรอบข้าง เพราะว่าเขาใช้ไมค์รับเสียงจากด้านข้างนะฮะ ส่วนเรื่องความแข็งแรงมีแถบอลูมิเนียมแข็งแรงนะฮะ ส่วน Ear Pad เนี่ยเป็นหนังเทียมเสริมด้วย Memory Foam ทำให้นุ่มใส่สบาย ไม่บีบหูลดเสียงรอบข้างได้ค่อนข้างดีเลยนะ การเชื่อมต่อเนี่ยก็ค่อนข้างยืดหยุ่นนะฮะ จะใช้ AUX สามจุดห้า มิลหรือเป็น ยู เอส บี-C อันนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ หูฟังรุ่นนี้เนี่ยมีให้เลือกถึง สอง สีด้วยกันนะฮะ ใครที่ชอบดุดันต้องสีดำ แต่ถ้าใครชอบแบบลุคสดใสก็เลือกสีขาวได้เลยฮะ สรุปง่ายๆ คือหูฟัง gaming ที่ทั้งเสียงเทพ ไมค์เทพ ใช้งานง่ายใส่สบาย ราคาเนี่ยอยู่ที่ สามพันหกร้อยเก้าสิบ บาท แถมประกันเนี่ยยาวๆเลย สอง ปี